เขมรลั่น ศรีเทพเป็นของเขมร เมืองโบราณศรีเทพคือศิลปะของเขมรโบราณ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ใน อี พี นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับก็เกี่ยวกับที่เมืองโบราณศรีเทพนะครับที่มีชาวเขมรเขาได้มาเคลมนะครับว่าเป็นศิลปะของเขมร ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีชาวเขมรคนหนึ่งนะครับเขาได้โพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่าที่นี่คือวัดศรีเทพได้รับการยอมรับจากองค์การมรดกโลกว่าเป็นทรัพย์สินทางมนุษยธรรมที่สร้างขึ้นโดยงานศิลปะของเขมรสไตล์ของบาปวน ส่วนเขาข้างนอกและข้างในอยู่ในเมืองศรีเทพมันคืองานของมอญและเขมรโปรดทราบว่าพวกหัวรุนแรงชาวไทยบางคนต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเปิดใจอย่าเนรคุณเขมรให้มากนักเนี่ยนะครับก็เป็นข้อความจากชาวเขมรคนหนึ่งนะครับที่เขาได้มาโพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่าเมืองศรีเทพเนี่ยนะครับเป็นศิลปะของเขมรของพวกเขาในสมัยยุคบาปวนนะครับเป็นศิลปะบาปวนที่เขาบอกว่าเขมรเป็นผู้คิดค้นและศรีเทพนะครับได้รับอิทธิพลมาจากตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำให้หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าศรีเทพจริงๆแล้วมันเป็นของไทยหรือว่าของเขมรโดยเฉพาะในฝั่งของเขมรนะครับประชาชนของพวกเขาหรือว่า เอฟ ซี ของพวกเขาก็มักจะเข้าใจว่าศรีเทพนะครับมันเป็นของเขมรแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วนะครับผมผมคิดว่าประชาชนชาวเขมรส่วนใหญ่นะครับเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นของไทยนะครับส่วนมากเขาจะคิดว่ามันเป็นของเขมรอยู่แล้วเพราะว่าศิลปะหรือว่าวัฒนธรรมอะไรที่เกิดขึ้นในไทยนะครับเขาก็มักจะอ้างว่ามันเป็นของเขมรของพวกเขาแต่ว่าชาวไทยของเราก็ไม่ยอมนะครับเพจอาเซียนมองไทยเขาก็ได้ออกมาแชร์นะครับต่อข้อความของเขมรคนนี้ซึ่งมันก็ได้ทำให้ชาวไทยของเราหลายคนนะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวนะครับเอาละครับใน อี พี นี้ผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวเขมรเอาไว้ด้วยนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับโพสต์นี้แล้วก็มีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเมืองศรีเทพของประเทศไทยเรานะครับว่าพวกเขาจะมาโต้แย้งหรือว่ามาแย่งเอาไปจากคนไทยเราหรือเปล่านะครับต้องขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าคอมเมนต์ชาวเขมรนะครับส่วนมากที่ผมจะอ่านใน อี พี นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ที่มาจากโพสต์เก่าๆที่ชาวเขมรเขาได้โพสต์เอาไว้นะครับเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับแนวโพสต์ว่าเมืองศรีเทพเป็นของเขมรผมจึงได้นำคอมเมนต์ของพวกเขานะครับมาอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเพราะว่าในโพสต์ อี พี ล่าสุดเนี่ยนะครับของชาวเขมรมันมีคอมเมนต์ไม่มากนะครับผมจึงอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังมุมมองหลายๆคนนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงและมันก็มี คอมเมนต์ของชาวไทยของเราด้วยนะครับที่บางคอมเมนต์ของชาวเขมรคนไทยเราก็ไปตอบโต้ไว้นะครับอันนี้ผมก็จะได้เอามาอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับเผื่อว่ามันจะได้อรรถรสในการฟังด้วยนะครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมรและชาวไทยของเราเดี๋ยวเรามารู้จักกับเมืองศรีเทพกันก่อนนะครับสักเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ใครนะครับยังไม่รู้จักเมืองศรีเทพก็ฟังคลิปนี้ไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ของชาวเขมร เมืองศรีเทพของเรานะครับก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของประเทศไทยตั้งอยู่ในอำเภอศรีเทพนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะเคยไปเที่ยวมาแล้วบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของแอดมินยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองศรีเทพเลยนะครับมีเพียงแต่ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับประเทศไทยเราก็ได้รับข่าวดีจากองค์การยูเนสโกนะครับเมื่อเมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมซึ่งก็ถือเป็นมรดกโลกแห่งที่เจ็ดของไทยด้วยนะครับแต่ทันทีที่ชื่อของเมืองศรีเทพปรากฏบนเวทีโลกนะครับก็กลับมีเสียงบางเสียงจากประเทศข้างบ้านที่ พยายามจะเคลมว่าเมืองศรีเทพเนี่ยนะครับเป็นของเขมรหรือก็เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอมจึงควรถือเป็นมรดกร่วมนะครับหรือว่ามรดกที่เขมรมีสิทธิ์อ้างได้อันนี้ก็เขาบอกมาแบบนี้นะครับ คำกล่าวอ้างเหล่านี้นะครับแม้ว่าจะฟังดูหนักแน่นแต่แท้ที่จริงแล้วกลับอ่อนแอในเชิงหลักฐานและเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างมีเจตนาร้ายนะครับ เราก็มาไล่เรียงกันเลยนะครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นมาอย่างไรนะครับประการแรกนะครับก็คือ เมืองศรีเทพเกิดขึ้นก่อนที่อาณาจักรขอมจะรุ่งเรืองด้วยซ้ำ จากหลักฐานทางโบราณคดีนะครับเมืองศรีเทพมีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด ราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นศูนย์กลางสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดีซึ่งรากฐานจากอินเดียนะครับแล้วก็พุทธศาสนาแบบมหายานมันไม่ใช่ฮินดูแบบขอม ภายในเมืองศรีเทพนะครับก็ปรากฏร่องรอยของศิลปะอินเดียตอนเหนือและวัฒนธรรมมอญลพบุรีมากกว่าศิลปะขอมอย่างชัดเจนถ้าอารยธรรมทวารวดีคือผู้ใหญ่นะครับเมืองศรีเทพก็เปรียบเสมือน ลูกหลานของเขานะครับ ขณะที่ขอมในช่วงเวลาดังกล่าวก็ยังเพิ่งจะเริ่มวางรากฐานขึ้นด้วยซ้ำสำหรับการดูแลและก็พัฒนาเมืองศรีเทพนะครับมันเป็นหน้าที่ของชาวไทยมาโดยตลอดไม่เคยมีช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะครับที่รัฐบาลกัมพูชาเข้ามามีบทบาทในการดูแลฟื้นฟูหรือว่าศึกษาศรีเทพเลยแม้แต่น้อยเมืองศรีเทพนะครับได้รับการศึกษาและก็บูรณะโดยกรมศิลปากรของประเทศไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปีมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสามารถเสนอขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกได้สำเร็จ ยูเนสโกเองนะครับก็พิจารณาตามข้อเท็จจริง ไม่ใช่ความรู้สึก หรือว่าความเคยรุ่งเรืองในอดีต การที่ยูเนสโกยอมรับให้เมืองศรีเทพของไทยนะครับ มันเป็นของประเทศไทยเราก็แสดงถึงความชอบธรรมในทางประวัติศาสตร์ การดูแลและก็อธิปไตย ของรัฐไทยเหนือพื้นที่นี้ด้วยนะครับ การเคลมแบบไร้เหตุผลก็คืออันตรายต่อสันติภาพทางวัฒนธรรมของเราอย่างร้ายแรง ในยุคที่โลกกำลังยอมรับในความหลากหลายของมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ การที่บางกลุ่มพยายามเคลมวัฒนธรรมของประเทศอื่น โดยปราศจากหลักฐานนั้น มันเป็นการบ่อนทำลายความไว้วางใจระหว่างชาติพันธุ์หรือว่าชาติพันธมิตรนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น เมืองศรีเทพนะครับก็คือสมบัติของแผ่นดินไทย มันคือผลผลิตจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย และก็เป็นหลักฐานว่าแผ่นดินนี้มีอารยธรรมที่รุ่งเรืองไม่จำเป็นต้องอาศัยเงาของใครด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากทางเขมรนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาที่มุมมองแรกนะครับ เขาบอกว่าเมืองศรีเทพเป็นของขอม ศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบนี้มีอยู่ในกัมพูชา เพราะขอมคือบรรพบุรุษของประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่าขอมเคยปกครองดินแดนแถบนี้มาก่อน เมืองศรีเทพจึงเป็นของเราตามประวัติศาสตร์ ก็ได้มีชาวไทยนะครับมาตอบกับคอมเมนต์นี้ การเคยมีอิทธิพลไม่ใช่กรรมสิทธิ์จะเอาประวัติศาสตร์มาเคลมทุกตารางนิ้วที่ขอมเคยผ่านก็เท่ากับไม่เคารพอธิปไตยของชาติอื่น คุณกำลังใช้ความทรงจำมาลบความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็เป็นความคิดเห็นเก่าๆนะครับที่ผมได้ไปค้นหาแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเกี่ยวกับโพสต์หรือว่าเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่มันมีความใกล้เคียงกันนะครับมุมมองถัดมานะครับบอกว่าดูศิลปะในศรีเทพสิเหมือนกับนครวัดของเราเลย มุมมองถัดมานะครับบอกว่าไทยแค่ขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกก่อนแต่เนื้อแท้คือของขอม ต่อมานะครับบอกว่าเราไม่ยอมรับให้เมืองศรีเทพเป็นของไทยหรอก ก็ได้มีชาวไทยนะครับมาตอบกลับบอกว่าคุณไม่ต้องยอมรับเพราะยูเนสโกยอมรับไปแล้วและหลักฐานทางโบราณคดีพูดได้ดังกว่าคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก เสียใจด้วยแต่โลกไม่ได้หมุนรอบความรู้สึกของเขมรนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมืองศรีเทพคือมรดกของอารยธรรมขอมไทยแค่เอาไปแสดงแทนก็เท่านั้นเอง มุมมองต่อมาครับบอกว่าขอมคือผู้ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้ทุกอย่างในอดีตต้องเป็นของเรา ถัดมานะครับบอกว่านครวัดของเราคือศูนย์กลางของอารยธรรม มุมมองถัดมานะครับบอกว่านี่คือการขโมยมรดกของเขมรไปขึ้นทะเบียน ถัดมานะครับบอกว่าเขมรควรได้รับเครดิตในศรีเทพด้วย มุมมองของเขมรคนต่อมาครับบอกว่าอยากให้ยูเนสโกเปลี่ยนใจให้เป็นของกัมพูชาด้วยนะ ก็ได้มีชาวไทยนะครับมาตอบกลับบอกว่านี่ไม่ใช่ประชามติยูโรวิชั่นนะ จะเปลี่ยนเพราะคนร้องไห้ไม่ได้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าเรารู้สึกว่าศรีเทพเป็นของเขมรเรานะ มุมมองถัดมาครับบอกว่าไทยไม่ควรได้มรดกโลกบ่อยขนาดนี้ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าคนบางกลุ่มในกัมพูชาชอบบอกว่าไทยไม่มีวัฒนธรรมของตัวเอง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าพื้นที่นี้เคยอยู่ใต้จักรวรรดิขอมมาก่อน แล้วก็ได้มีชาวไทยนะครับมาตอบกลับบอกว่าแล้วจะให้ทุกประเทศในอดีตที่เคยเป็นอาณานิคมกลับไปอยู่ใต้ประเทศแม่หรอ โลกสมัยใหม่ไม่ทำแบบนี้กันนะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยเรากันบ้างนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง มุมมองแรกนะครับบอกว่ายูเนสโกไม่เคยให้คะแนนความขยันในการเคลม เขาดูที่คุณค่าทางวัฒนธรรม การอนุรักษ์ และความเป็นเจ้าของจริง มุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าขอมคือบรรพบุรุษไทย งั้นทุกอย่างของขอมก็คือไทยเหมือนกัน จะเล่นไพ่แบบนี้ต้องกล้ารับทุกด้านนะ มุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับบอกว่าเมืองศรีเทพไม่ใช่ของขอม ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น นอกจากคนที่อยู่และดูแลมันตลอด หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา นั่นคือประเทศไทย เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวไทยแล้วก็ชาวเขมรนะครับ ที่พวกเขาได้มาแสดงมุมมองต่อเรื่องของที่มีชาวเขมรหลายคนนะครับ แล้วก็หลายส่วนด้วยกันที่มาโพสต์ถึงเมืองศรีเทพว่าเป็นของศิลปะเขมรนะครับ โดยชาวไทยแล้วก็ชาวเขมรก็ได้มาคอมเมนต์ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์ด้วยเช่นกันนะครับ ที่ผมเชื่อว่าผมยังตามหายังไม่หมดนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคอมเมนต์มากกว่านี้อย่างแน่นอน เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ